มีเด็กที่ถูกยุยงออกมาพูดเองครับมีพรรคก้าวไกลนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
เยาวชนคนหนุ่มสาวสมัยใหม่นี้นะครับ ยุยงปลุกปั่นไม่ได้หรอกครับเขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาเข้าถึงข้อมูลได้เยอะกว่าคนรุ่นเรา อันนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญ ที่ อาจจะมีความเห็นต่างกันของสมาชิกรัฐสภาอาจจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ต่างกันหรือวัยวุฒิอายุที่ต่างกัน เยาวชนคนหนุ่มสาวสมัยใหม่นี้นะครับ ยุยงปลุกปั่นไม่ได้หรอกครับ เขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาเข้าถึงข้อมูลได้เยอะกว่าคนรุ่นเรา ถ้าสมมุติว่ามันยุยงปลุกปั่นได้ด้วยข้อมูล ด้วยการชักจูงด้วย propaganda ผมว่าค่านิยม12ประการที่เคยมีมาก็คงจะทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้แต่ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนคิดถึงตัวเองตอนที่เราอายุเท่าเขาอะครับ ว่าวิธีคิดของเขาว่าการเข้าถึงข้อมูลมันต่างจากคนรุ่นเราอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีการไปยุยงปลุกปั่นใดๆทั้งสิ้นเพราะเขายุยงปลุกปั่นไม่ได้อันที่3ก็เป็นเรื่องบอกว่าเป็นการสนับสนุนเอาตำแหน่งสสไปประกันตัว ก็ต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าสิทธิในการประกันตัวสิทธิในการเข้าถึงทนายเป็นส่วนสำคัญในระบบ ยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ที่โดนคดีพี่น้องที่โดนคดีทวงคืนผืนป่าและโดนฟ้องไล่ที่ หรือจะคดีเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับสส จากพรรคก้าวไกลก็มีหน้าที่ที่จะทำให้เกิดเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็สิทธิในการเข้าถึงทนายแล้วก็สิทธิในการที่จะสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อนถ้ายังไม่มีคำพิพากษาจนถึงที่สิ้นสุดครับเรียนท่านประธานเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ
ครับผมเสรีครับท่านประธานครับ
ครับท่านมี
ครับกลับเรียนท่านประธานนิดเดียวครับเดี๋ยวจะกลายเป็นผมพูดไม่จริงนะครับ
ประท้วงอะไรครับ ครับเชิญครับ
ผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภาครับที่ผมได้กราบเรียนที่ประชุมไปครับ ว่า ในส่วนพฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่ไปยุยงส่งเสริมเด็กเนี่ยนะครับหรือให้เด็กกระทำการใดนะครับผมไม่ได้พูดเองท่านประธานท่านไปเปิดคลิปดูนะครับ มีเด็กที่ถูกยุยงออกมาพูดเองครับ ออกมารับสารภาพเองมันเกิดจาก ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับมีพรรคก้าวไกลนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับมันปรากฏในคลิปนะครับท่านก็ต้องไปดูเองด้วยนะครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ เชิญครับท่านพิธา
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับผมคิดว่าเรื่องคลิปอะไรพวกนี้สมัยนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีมันมีทั้ง fake news มีทั้ง information operation ใครจะทำคลิปอะไรขึ้นมาก็ได้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการตรวจสอบถ้าเป็นผมเวลาจะพูดอะไรแบบนี้ในทางกลับกันที่อาจจะทำลายผมหรือทำลายฝั่งตรงกันข้ามนะครับผมก็คงจะพิสูจน์ก่อนที่จะเอามาพูดในรัฐสภาแห่งนี้ครับว่าเป็นข้อเท็จจริงสักเท่าเพียงใดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกพูดไว้เนี่ยมันถูกบันทึกไว้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คนที่จะเป็นผู้นำได้ต้องมีวุฒิภาวะพอในการตรวจสอบว่ามันจริงไม่จริงจะอย่างไรแต่ยังไงก็ดีครับก็จะทำตามคำแนะนำท่านครับแล้วเดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูแต่ผมเชื่อว่าไม่เป็นความจริงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับยุตินะครับ
ครับท่านประธานครับนิดเดียวครับไม่ได้ตอบโต้กันนะครับ เพียงแต่จะกราบเรียนว่าท่านก็ต้องไปดูด้วยแต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาอยู่ในสายตาท่านตลอดนะครับว่ามันไม่ใช่ fake news ครับมันเรื่องจริงครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ต่อไปเชิญ
ขอใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธานพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมไม่แน่ใจว่าท่านจะรู้ได้ยังไงว่าสายตาผมเป็นยังไงครับ
คือ